สวัสดีครับ 1 ชั่วโมงได้เท่าไหร่คลิปนี้เราก็มาอยู่กันที่กิฟฟินดันชั้น 2 นะครับ ดูว่า map แม่มดนะ map นี้เป็นยังไง น่าฟาร์มไหม map นี้มีดีอะไร 1 ชั่วโมงได้เท่าไหร่ คลิปนี้เรามาดูกันครับ ครับเหตุผลที่มาฟาร์มแบบนี้นะ ก็ตั้งแต่อาเคมิสเข้ามาเนี่ยครับ คนเล่นใหม่นะ หาเงินง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ โดยของดีแบบนี้ก็จะเป็นผงทองนะ ราคาปัจจุบันเนี่ยราคาประมาณ 600-700 เซนีเลยนะครับ วิธีการไปนะครับ อันดับแรกให้เรามาที่เมืองกิฟฟินนะ แล้วก็ลงใต้หอคอยไป2 map นะครับ เข้ามาชั้นแรกก็จะเป็น map เห็ดม่วงนะครับ ผงเห็ดก็ราคาใช้ได้เลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยราคาอันละ100เลยนะ สำหรับคนเริ่มสร้างตัวใหม่นะครับ สามารถมาเก็บเลเวลได้นะครับ ช่วงเลเวล 20-35 นะ ใครเบื่อ map แมงสาบเนี่ยก็สามารถมาได้นะครับ ครับ map นี้ก็เข้า warp บนนะ เพื่อไปชั้น 2 นะครับ มาถึงแล้วครับชั้น 2 สติลได้ผงทองเลยนะครับทีแรก ที่ชั้น 2 เนี่ยก็จะมี monster 6 ตัวด้วยกันนะ ตัวแรกแมงมุมอากอสครับ ตัวที่ 2ค้างคาวม่วงนะ ตัวที่ 3 เห็ดม่วงครับ ตัวที่ 4 Whisper ครับ ตัวที่ 5 แจ็ค แล้วก็ตัวสุดท้ายครับแม่มด Bathory นะ โดยปกติเนี่ย map นี้ก็เป็น map เก็บเลเวลนะครับ สามารถมาเก็บเลเวลกันได้นะช่วงเลเวล 65-80 ตอนเบลสร้างตัวแอดตอนเซิร์ฟเปิดใหม่ๆเนี่ยครับก็มาเก็บเลเวลที่นี่นะ แต่ก็จะลำบากเลยนะครับ แม่มด skill ดูดเลือดมันแรงนะ มาดูของ drop แต่ละตัวกันครับ ตัวแรกอากอสก็จะมีอีลูเล็ก Yellow Herb แล้วก็ประดับของสปอร์นะครับ ตัวที่2 Familiar ครับ ของ drop ก็จะมีเล่งเหลือง Red Herb แล้วก็องุ่นนะ ตัวที่3 Poison Spore ครับ ของ drop ก็จะมี Blue Herb ยาฟ้า แล้วก็ผงเห็ดนะครับ ตัวถัดไป Whisper ครับ ของ drop ก็จะมีผ้า Witch แล้วก็กาดิอุส3รูนะครับ ตัวถัดไปเป็นแจ็คครับ ของ drop ก็จะมีอีลูใหญ่ แล้วก็ไทลูนะครับ ตัวสุดท้ายแม่มด ของ drop ก็จะมี Wizard Hat Arc Wand ที่จับโดเกบินะครับ แล้วก็ผงทองนะ มาดูในส่วนของการ์ดกันครับ การ์ดใบแรกการ์ดอากอสครับ การติด Stone Curse 20% นะ แล้วก็บวก defense ให้เราอีกหนึ่ง ใบที่2 Familiar ครับ เมื่อเราโจมตีทางกายภาพเนี่ย มีโอกาส 5% นะครับ ที่จะทำให้เป้าหมายติดตาบอด ใบถัดไป Poison Spore ครับ ทำให้เราใช้ skill Envenom Level 3 ได้ ใบถัดไปเป็น Whisper ครับ บวกฟรีให้เรา 20 หน่วยนะ การ์ดใบต่อมาเป็นการ์ดแจ็คครับ เปลี่ยนเกราะเราให้เป็นธาตุไฟนะครับ ใบสุดท้ายการ์ด Bathory ครับ เปลี่ยนเกราะเราให้เป็นธาตุมืดนะครับ การฟาร์มที่นี่ก็ยังเป็นแอดตัวเดิมนะครับ ปั้นโลงไม่ทันนะ <laughs> พอดีทำงานด้วยนะครับ ไม่มีเวลาเก็บเลเวลนะ เสื้อผมก็ใส่การ์ดแม่มดมานะครับ การ์ดแม่มดเนี่ยจะกัน skill ดูดเลือดจากตัวแม่มดได้นะครับ แล้วก็มัฟใส่มัฟบาโฟนะแบบนี้สบายๆครับ monster ไม่เก่งอยู่แล้ว ก็เลยเลือกเป็นมัฟบาโฟมาทำ damage นะครับ อุปกรณ์ช่วยฟาร์มผมก็ใช้เป็นยาเร่ง2ขวดนะครับ พร้อมกับพีท AB ชนแก้วนะ มาดูกันครับ 1 ชั่วโมงที่นี่ผมจะได้อะไรกลับไปมั่ง ตอนนี้ก็ครบ1ชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ย้ายของมาให้พ่อค้าขายเหมือนเดิมนะ โดยการฟาร์ม1ชั่วโมงที่นี่นะครับ ผมได้ขยะทั้งหมด 32,670 เซนีครับ Blue Herb 1ใบนะ Red Herb 20 ใบครับ Yellow Herb 50 ใบนะ องุ่น 1 อันครับ ยาฟ้า 1 อัน ผงเห็ด 39 อันนะครับ แล้วก็ผงทองอีก 227 อันครับ ที่จับเดลเกบินี่ไม่รู้ราคานะ ได้มาอันนึงนะครับ รวมยอดนะครับ 1 ชั่วโมงที่กิฟฟินชั้น 3 ผมได้เงินกลับมาทั้งหมด 198,860 เซนีครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ด้วยความที่ว่ามันฟาร์มง่ายนะ ไม่ได้ลำบากอะไรมากนะครับ เดินตีไปเรื่อยๆ มาฟังบทสรุปแบบนี้กันครับ แบบนี้ก็สบายๆนะครับ ยิ่งถ้าเรามีการแม่มดด้วยเนี่ย monster แทบทำอะไรเราไม่ได้เลยนะ เว้นแต่จะเป็นเจ้าอากอสนะครับ ที่จะมี skill Cobweb นะ skill ใยแมงมุมคอยจับขาเราเอาไว้นะครับ monster แบบนี้ทุกตัวตี auto นะ แล้วก็วิ่งค่อนข้างเร็วนะครับ การ์ดแบบนี้ก็ดีและมีประโยชน์หลายใบเลยนะ แบบนี้ไม่เปลืองยานะครับ แบบนี้จะรวยไม่รวยเนี่ยอยู่ที่ราคาผงทองนะครับ ถ้าราคาผงทองในตลาดขึ้นสูง โอกาสได้เงินจากแบบนี้ก็จะสูงตามนะครับ ของดีแบบนี้ก็จะเป็นการ์ด Whisper การ์ดแจ็ค การ์ดแม่มด อาร์คแวน ไทลูนะครับ แล้วก็ผงทอง จริงๆแบบนี้ก็สามารถมากันได้ทุกอาชีพนะครับ แต่อาชีพที่ผมคิดว่าเหมาะกับแบบนี้ที่สุดนะครับ แน่นอนครับว่าต้องมี Crusader ต่อมาก็เป็น Knight Bow Rogue Bow นะครับ Hunter Arrow Shower ก็มาได้นะครับ หรือว่าจะเป็น BS รถเข็นกระแทกนะ ด้วยความที่ว่า monster แบบนี้เลือดมันน้อยนะครับ ตัวที่เยอะที่สุดเนี่ยเป็นแม่มดนะ เลือดอยู่ที่ราวๆ 5,000 เอง แล้ว monster ก็วิ่งค่อนข้างไวนะครับ ทำให้พวกอาชีพที่สามารถลาก monster ได้เนี่ย อย่าง Knight Bow Rogue Bow หรือว่า BS เนี่ย ชอบมากนะครับ ลากมาโบนะครับ hit 2 hit ก็ตายแล้วนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไป ต่อจากนี้เบลก็จะไปเก็บเลเวล Rogue ต่อแล้วนะกำลังคูณด้วยนะครับช่วงนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ